โอเค วันนี้มาแต่เช้าเลยนะคะ วันนี้อากาศดีมากเลยวันอาทิตย์นะ ป้อมจะชวนออกกำลังกายเดินออกกำลังกายไปสวนกันนะคะ สำหรับคนวัยอย่างเรานะ เกิน อันนี้มาเร็วๆเลยนะคะ จากเดินลู่นะ วันนี้อากาศดีมากเลย ป้อมเลยจะเปลี่ยนออกมาเดินนอกสถานที่นะคะ เดี๋ยวก่อนจะออกจากบ้าน ป้อมจะให้ดูอะไร อ่า เห็นไหมเอ่ย <laughs> เห็นไหมเอ่ยอะไร โอ้ มะม่วงดกมากเลยปีนี้ ว้าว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 นี่คือเขียวเสวยนะคะ ที่บ้านป้อมนะ ตอนนี้ก็คืออยู่ที่อำเภอธัญบุรีจังหวัดปทุมธานีนะคะ ป้อมเป็นคนที่ชอบต้นไม้เนาะ ก็ที่บ้านก็จะมีต้นไม้เยอะหน่อยนะคะ เดี๋ยวพาไปทัวร์ก่อน นี่ บ้านเราจะอยู่กันเป็นครอบครัวใหญ่นะคะ ก็จะมีญาติญาตินะคะ ญาติญาติอยู่กันเต็มเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นความสุขอีกอย่างหนึ่ง การที่อยู่แวดล้อมในหมู่ญาตินะคะ นี่ อันนี้ก็คือมะม่วงฟ้าลั่นนะคะ ตัวนี้จะอร่อยรสจืดนะคะ ก็จะมีเปรี้ยวนิดๆ แต่ข้อข้อดีก็คือดกมากนะคะ กรอบอร่อย ข้อเสียก็คือ <laughs> พอแก่ปุ๊บเนี่ยเขาจะแตกง่ายนะคะ ก็อันนี้จะเป็นรสจืดนะคะ เดี๋ยวพาไปดู เราเดินไปสวน เดี๋ยววันนี้ป้อมจะพาเดินไปสวนกันนะคะ การออกกำลังกายนะคะ นี่ค่ะต้นไม้นะคะ สวย ป้อมเป็นคนที่ชอบต้นไม้ อันนี้เป็นเป็นดอกกระเวกนะ หอมกลิ่นจะหอมมาก นี่เป็นต้น เป็นต้นไม้ที่ป้อมโปรดปรานมากนะคะ อ่า นี่ก็จะเป็นหน้าบ้านธัญบุรีนะคะ บ้านป้อมนะคะ เป็นคนที่ชอบต้นไม้มาก เห็นแล้วก็สดชื่นนะคะ อ่า เขาจะบอกว่าสีเขียวเนี่ยเป็นสีที่ทำให้ เอ่อบำบัดจิตใจได้อย่างหนึ่งนะ สำหรับคนที่ทำงานเอ่อเครียดๆหรือทำงานออฟฟิศอะไรอย่างเงี้ย ก็ถ้ามีโอกาสมีมุมไหนที่เรา อ่านี่พวงคามนะคะ สวยมาก เวลาเขาออกดอกนะคะ อ่า ก็จะเป็นสีม่วงเงี้ย เป็นพวงสวยมากเลยนะคะ แต่พอแก่ก็จะเป็นสีเขียว อันนี้ดอกล็อตนี้จะออกมาไม่เป็นพวงนะ แต่ว่าบางช่วงออกเป็นพวงเนี่ย โอ้โห จะสวยมากเลย เหมือนดอกไม้พลาสติกเลยนะคะ อ่า มาแล้ว เดี๋ยวป้อมจะพาไปชมสวนนะคะ อ่าไปกันเนาะอ่า นี่พามาชม อ่า ดอกไม้ ต้นไม้สีเขียวๆเพื่อ อ่าเขาเรียกว่าเติมอาหารตาให้กับในวันหยุดนะคะ อ่านี่คือหน้าบ้านของป้อมเองไปกันค่ะ อ่า น้ำในคลองก็เยอะเลยนี่บรรยากาศคลองเจ็ดธัญบุรีนะคะ น้ำใสมากก็ยังมีท้องนาท้องทุ่งอยู่ นี่มะม่วง เดี๋ยวเราจะเดิน ในระยะ ก็ประมาณ ไปกลับนี่ก็คือออกกำลังกายแค่เราขยับขานี่ก็ออกกำลังกายนะทำให้หัวใจเราก็ทำงาน ดีขึ้น ค่ะ อันนี้คือเส้นถนนเส้นนี้ก็คือออก อ่าพาไปออกถนนคลองระพีพัฒน์หรือไปที่ อ่า ออกกำลังกายหน่อย
วันนั้นไม่ได้กำลังหิวเลยกินทั้งหมดเลย
ฮะ
วันนั้น ไปไหนอะ อะไรไม่รู้กินทั้งหมดเลย
อ๋อไปเก็บผักบุ้ง
กำลังหิว
เอ่อไอ้น้ำพริกไอ้นี่
ขอบใจมาก
หวาน
น้ำพริกอะไรนะน้ำพริก
เมื่อวานแต่หนู
มะเขือมะเขือ ตอนแรกสมัยก่อนก็คือจะทอดใช่ไหมมะเขือไอ้นี่เออขี้เกียจทอดเลยเอาใส่ไปโอ้กลายเป็นอร่อยเหมือนน้ำพริก
เมื่อวาน
อร่อยอร่อย
หนุ่มเลย เออฮะ
บอกแม่ดีแล้วไรกำลังหิวอยู่เลยเดี๋ยวยังกำลังจะกินข้าวอยู่
เมื่อวานหนู หนูอะ ไปบ้านตะเกียงด้วย
อ๋อเหรอ
ไปบ้านไปบ้านตะเกียงด้วยหนูอะ
บอกว่าแรกก็มีบุญเนี่ย
ไปบ้านตะเกียงด้วย
<laughs> ก็ฟุกอร่อยบ้างอะไร วันนั้นทำแซนด์วิชไปไม่รู้ว่าเขาจะไปกัน ตามไปสองชิ้นเลยแบ่งได้สี่อันโหอร่อยหนูอยากมาทุกวันเลย
บ้านตะเกียงด้วย
<laughs> อ๋อเหรอ
ยากันมาล่ะ
อ๋อ
หายาเด็กกำลังไม่รู้ไม่ได้ก็ไม่รู้
อะไรอ่ะ
มันแค่อันเนี้ยมันมีสิวแล้วนะ
ใช้โฟมล้างหน้าได้แล้ว
มันไม่รู้ไงว่าเราไม่รู้ว่าโฟมมันอย่างไหนมัน
อ๋อเดี๋ยวป้อมดูมาให้ก่อนเมื่อวานต่ายโทรหา โทรหาทำไมไม่รู้ป้อมไปประชุมที่กรุงเทพ เอ่อ
แล้วหนูก็ไม่ได้งู
ช่วงบ่ายๆบ่ายสามไม่รู้มันโทรทำไม
อ๋อแม่มันมา
อ๋อ
แม่มันมาไง แล้วแกมาเขาบอกลูกสาวขึ้นไหนบอกไหนก็ไปเล่นบ้านนู้นแล้วเลยไปเรื่อยแหละบอกเงี้ย
อ๋อ
อ่า
ไปเดี๋ยว
มีอะไร
เออเดี๋ยวดูมาให้ อ่าไป เราไปกัน นี่คือทุ่ง ทุ่ง รวงทอง ย่าน คลองเจ็ดธัญบุรีนะคะ นี่ก็ ป้อมสำหรับตัวป้อมเองป้อมก็ถือว่ามีบุญนะที่เราได้ยัง ยังได้อยู่ในพื้นที่ธรรมชาติ แบบนี้นะคะก็ ตอนสมัยเด็กๆเนี่ยมันมีภาพความทรงจำนะอยู่กับเป็นครอบครัวใหญ่เนาะแต่ปัจจุบันนี้สังคม เปลี่ยนไปการทำงานเปลี่ยนไปนะคะ ก็จะหาโอกาสที่จะอยู่กับธรรมชาตินี้ ได้น้อยมากนะคะ อ่า นี่ก็มีโอกาสก็ แม่ป้อมก็นำมาฝากนะคะนี่เราไปหาวิตามินดีกัน ที่สวน ก็จะมีมะม่วงเยอะมากเลยนะคะอ่าเดี๋ยวเรา นี่เขาเพิ่งเกี่ยวข้าวไปนะคะเราก็จะได้ ถ้าโทรศัพท์ได้กลิ่นเนี่ย จะได้กลิ่น จะได้กลิ่นฟางเลยอะว่ามันหอมซึ่ง ถ้าคนยุคจะบอกว่าคน GenX อย่างป้อมเนี่ยอายุเกินห้าสิบไปแล้วเนี่ย วัยเนี้ยจะมีภาพความทรงจำ ที่อยู่ต่างจังหวัดมันคือความทรงจำที่ประเมิน เป็นมูลค่าไม่ได้เลยนะคะ อ่าเดี๋ยวป้อมให้ดูแสงทองนี่คือวิตามินดีนะ ว่า มันหยุดพักผ่อนนะ เอ่อขับรถไปเที่ยวสัก ไปเติมพลังชีวิตให้กับตัวเองนะคะอย่ารอวันที่เรา อย่ารอวันที่เราพร้อมมันไม่มีหรอกนะคะ เพราะว่าถ้าเราไม่จัดเวลาไม่จัดสรรเวลาเนี่ย มันบอกได้เลยว่าเวลาย้อนกลับไม่ได้เนาะ เราออกเดิน ออกไปดูโลก วันหยุดก็คือวันหยุดนะคะไปเติมพลังมา แล้ววันทำงานเราจะได้มีพลังสมองและพลังกายนะคะ ทำงานอย่างเต็มที่มีไอเดียมีคิดนะคะเพราะว่าเพื่อนๆหลายคนเนี่ย ก็ เวลาป้อมแชร์มาเนี่ยเขาก็จะมีความสุขนะแต่เวลาชวน ไปพักผ่อนอะไรเงี้ยเขาก็จะมีคำพูด มาว่าไม่ว่างานยุ่งมาก จนห้าสิบกว่าละก็ยังงานยุ่งอยู่ อันนี้ฝากไว้ให้สำหรับ ท่านที่อาจจะ ลืมนึกไป ถ้าห้าสิบกว่าเรายังยุ่งอยู่เนี่ย อีกหน่อยเราก็จะเดินไม่ไหวแล้วนะคะ เราจะไปตอนที่เรายังแข็งแรงยังเดินได้หรือเราจะไปตอนที่เรานั่งรถเข็นนี้ก็ ฝากไว้ให้คิดเลยนะคะอันนี้ป้อมเอามาฝากสำหรับคนในวัยเตรียมเตรียมเกษียณนะหรือคนที่เกษียณแล้วนะคะที่เป็นเพื่อนป้อมอยู่เนาะ อันนี้โอกาส แบบนี้หายากมากนะคะ แล้วเดี๋ยวนี้ สถานที่ที่เป็นธรรมชาติแบบนี้ก็เยอะมากนะ ก็หาที่ไม่ไกลนะคะ แถวนครนายกนี่ก็ ก็เยอะนะคะจากกรุงเทพมาก็ประมาณชั่วโมงกว่าๆนะคะ ชั่วโมงสองชั่วโมงแต่สิ่งที่คุณจะได้ก็คือ ธรรมชาติเขาเรียกว่าธรรมชาติบำบัดนะถ้าสำหรับป้อมนะ มันดีมากๆอ่ะมันทำให้ทั้ง ความสุขเนี่ยมันทำให้ทั้งจิตใจแข็งแรงอันดับหนึ่งก่อนเลยแล้วก็ พอจิตใจแข็งแรง <laughs> ร่างกายก็แข็งแรงอัตโนมัติไปด้วยเนาะ อันนี้สำหรับป้อมป้อมเรียกว่าความสุขเนี่ยคือยาอายุวัฒนะเลยนะคะ ทำให้เรายิ้มได้ทำให้เราสูดอากาศได้อย่างเต็มปอดนะคะ อ่าอันนี้ป้อมพามาเนาะ วันนี้บรรยากาศแถวธัญบุรีก็จะเป็น เอ่อ ครึ้มๆหน่อยนะจากที่ฝนตกมา ฝนตกมาสองวันละแต่มันก็ไม่เยอะเท่าแถวจังหวัดนนทบุรีนะคะ อันนี้ก็จะเป็นต้นกล้วยนะคะ นี่ป้อมพามาออกกำลังกายเดินออกกำลังกายตอนเช้านะคะเลยให้ดูธรรมชาติเนาะ <laughs> ให้ดูธรรมชาติ <laughs> แล้วก็ดูหน้าสดของป้อมเนาะ <laughs> อืมป้อมมารับ รับแดด <laughs> พามาเที่ยวรับแดด ให้ดู ธรรมชาติแล้วกันเนาะ <laughs> อ่านี่พามารับวิตามินดีนะคะ อากาศตอนนี้ก็ดีมากๆเลยค่ะนี่ให้ดูจาก ให้ดูจากลมอ่อนๆเห็นไหมจะเห็นเลยว่าใบ ใบกล้วยเนี่ย เขาเรียกอะไรนะปลิวไหวเล็กน้อย วันนี้วัตถุประสงค์หลักเลยคือเพิ่งจะมา เก็บผักบุ้งนี่ผักบุ้ง อยากจะทาน ผักบุ้งผัดไฟแดงนะคะอ๋อวันนี้ได้เยอะแน่ ยอดกำลังงามเลยนะคะนี่เขาเรียกว่า ของฝากจากธรรมชาตินะคะ วันนี้ป้อมจะพามาเก็บผักบุ้งแล้วก็ พามาเดินออกกำลังกายสักสองสามรอบ เดินออกกำลังกายนี่เราก็เก็บมะนาวไปด้วยนะคะ <laughs> ของฝากจากสวนเนาะ เก็บ นี่ของฝากจากสวนนะคะนี่มะนาวจากสวนบ้านเราเลยนะคะปลอดภัยแน่นอน อ่า นี่พามาดู บรรยากาศ บรรยากาศสดชื่นนะคะ ที่ทุ่ง ธัญบุรีคลองเจ็ดธัญบุรีนะคะ อันนี้เขาก็ เพิ่งจะเกี่ยวข้าวไปนะคะ ฝนก็เพิ่งจะตกไปนิดๆหน่อยๆก็สดชื่นมากๆเลยอะค่ะ ป้อมก็เลยเอามาฝากเอาความสดชื่นนี้มาฝากนะคะ อยากให้ดูจังเลย อันนี้ก็คือผักบุ้งนานะคะผักบุ้งนา อันนี้เราหาซื้อตามท้องตลาดไม่มีนะคะ จะมีก็เฉพาะ ตามทุ่งนาเท่านั้นนะคะก็จะมาเก็บ จะเป็นปุ๋ยคอกที่เราเอาใบไม้มามาใส่ไว้นะคะ วิถีชาวบ้านเนาะ วันหยุดสำหรับป้อมนี่คือมันแสนวิเศษมากเลยป้อมก็จะมาเติมพลัง นี่ เลือกเก็บเอาแต่ลูกใหญ่ๆ นี่ผักบุ้ง ผักบุ้งนาเยอะมากเลยนะคะยอดอ่อนๆเดี๋ยวเราจะมาเก็บ แล้วก็ไปผัดน้ำมัน อันนี้คือปลอดสารพิษ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ถ้าใครมีโอกาสเนาะเดี๋ยวนี้การปลูกหรือทำเกษตรเนี่ยอยู่คอนโดก็สามารถทำได้นะ อ่าเพราะว่าการที่เรามีมี มีพื้นที่สีเขียวไว้เนี่ยมันสามารถบำบัด บำบัดความเหนื่อยบำบัดความเครียดได้จริงๆเนี่ยเรียกว่ายาอายุวัฒนะ อ่านี่ป้อมพามาดูนะคะ ปีนี้มะม่วงก็ดกสวยมากไม่เราไม่ได้ห่อเลย <laughs> ไม่มีเวลามาห่อเลยนะคะ อืมนี่สวยมากเลยนี่ป้อมพามาเที่ยว พามาเที่ยวอันนี้เราก็ปลูกแฝก อันนี้ภูมิใจมากเลยนะคะนี่ก็เป็นฝีมือการปลูกของเราเอง นี่น้ำดอกไม้สีทองนะคะ สวยมาก นี่สวยมาก เอาของฝากจากสวนมาฝากนะคะก็มีความสุขไปด้วยกันนะคะ เขาเรียกว่าธรรมชาติบำบัดนะคะ อ่า นี่เขาเรียกว่า กล้วยหักมุกนะคะ อ่าเดี๋ยวนี้เราก็ตัดได้แล้วของฝากจากสวนนะคะ มีความสุขไปด้วยกันนะคะ เราจะไปเก็บผักบุ้งกันแล้ว นี่พามาดู พามาดูผลิตผล จากบ้านไร่บ้านสวนนะคะมะม่วง บ้านไร่บ้านสวนที่ธัญบุรีนะคะ จังหวัดปทุมธานีค่ะ เราจะมาเก็บ ยอดผักบุ้งกันนะคะ เดี๋ยวสาธิตให้ดูก่อนละกัน <laughs> อันนี้ของฝากคนเจน คนเจน X นะถ้า คนที่มีอายุ สี่สิบห้า ปี ห้าสิบ ปีขึ้นไป รุ่นราวคราวเดียวกับป้อมก็จะเข้าใจเลยว่าชีวิตแบบนี้มันเป็นชีวิตที่ พูดภาษาชาวบ้านกันภาษาเด็กๆเราก็เรียกว่าโคตรมีความสุขเลยนะคะ <laughs> ป้อมก็เลยเอามาแบ่งปันนะคะ ให้มีความสุขไปด้วยกัน หวังว่าคนที่ได้ดู ได้ดูไลฟ์นี้นะคะ ก็จะมีความสุขไป เช่นเดียวกับป้อมนะคะ เนาะ นี่แหละเราเหนื่อยมาจากสังคมเมืองเนาะคะ เราก็ หาต้องจัดเวลานะคะ อย่ารอให้ อย่ารอให้พร้อม อย่ารอให้พร้อมหรือรอให้ว่างนะคะ โอกาสนั้น จะไม่ค่อยมีอ่ะส่วนใหญ่นะคะ รอพร้อมรอว่าง รอว่างเนี่ย ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะว่างส่วนใหญ่นะ อ่าสำหรับอันนี้คือประสบการณ์ป้อมเอง ถ้าป้อมไม่จัดเวลา ป้อมก็ไม่ว่างเหมือนกันนะ แต่ป้อมคิดว่า เออ มัน ให้ตัวเองแล้วอะนะคะ นี่เดี๋ยวเราจะไปผัดแล้วเราก็จะไปจิ้ม น้ำพริกนะคะเราน้ำพริกเราก็ตำรอไว้แล้ว วันนี้เราตำน้ำพริก มะเขือยาวนะคะ ก็เก็บจากสวนเราเนี่ยแหละ นี่คือกำไรชีวิต ป้อมบอกได้เลยว่า อายุวัยอย่างเราเนี่ย การออกกำลังกายการก้าวเดินก็คือการออกกำลังกายที่ ที่ดีที่สุดแล้วนะคะ นี่เนี่ยโห ผัดน้ำมันเนี่ย บอกได้เลยว่ามันสุดยอดมากๆนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินรอบ รอบสวนเนี่ย ประมาณสามรอบนะคะ รอบสวนประมาณสามรอบ ก็จะเป็นระยะ สามกิโลประมาณสามกิโลโดยประมาณนะคะ ก็ พูดถึงกำลังเหมาะสมเลยนะคะ ช่วงนี้เดี๋ยวป้อมก็ จะพาทัวร์เก็บ เก็บยอดผักบุ้งนาก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะไปทำเมนูผัดผักบุ้งไฟแดงกันนะคะ ยอดอ่อนมาก นี่ปลอดสารพิษ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เพราะที่สวนเราจะ ไม่ฉีดยาฆ่า วัชพืชเลยนะคะ เราก็จะใช้ตัดเราก็ให้เขาไปเป็นปุ๋ยคุม คุมดินกันนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น อ่าก็ให้ เปิดฟรีนะคะ ก็ใครอยากมาเก็บแถวนี้ป้อมก็อนุญาตให้มาเก็บได้เลยนะคะ เขาเรียกว่าเป็นความสัมพันธ์ของชุมชนนะคะ ที่บ้านเราไม่มีขโมยเนาะ ที่บ้านเราจะเป็นการแบ่งปันกันนะคะ นี่แหละเขาเรียกว่าสังคม อยู่ด้วยกันแบบเอื้ออาทรนะคะ ก็ มีอะไรก็แบ่งปันกัน เพื่อนๆป้อมหลายคนนะก็จะชอบมากนะคะ วันไหนถ้าป้อมมาไลฟ์แบบนี้นะคะ เขาบอกว่าขอบคุณเหมือนกับได้พาเขากลับไปบ้าน เพราะบางคนเนี่ย รุ่นเราเนี่ยคุณพ่อคุณแม่ก็จะเสียชีวิตไปแล้วเนาะ หลายคนก็อายุมาก แล้วก็บางทีก็อยู่กันคนละที่อย่างเงี้ย แต่พอเวลาป้อมมาไลฟ์เนี่ยเหมือนเขาได้กลับไปบ้านต่างจังหวัด นะคะ บางคนก็ย้ายถิ่นฐานไม่ได้ไม่ได้อยู่ต่างจังหวัดแล้วอะแต่ก็ยังโหยหา บรรยากาศต่างจังหวัดแบบนี้ เพราะมันเป็นบรรยากาศที่ ที่ที่ดีอ่ะ มันชุมชนสมัยก่อน มันไม่มีวัตถุเข้ามา ทั้งผู้คนทั้งจิตใจทั้งสิ่งแวดล้อมก็ ก็จะเป็นอะไรที่ธรรมชาติดีๆ ไม่มีเรื่องของผลประโยชน์อะไรเข้ามาอย่างเงี้ย สังคมสมัยก่อนเป็นแบบนั้นเนาะเมืองไทยเนาะ แต่เราก็ต้องปรับปรับอยู่กับปัจจุบันให้ได้นะคะ แต่ในขณะที่เราปรับอยู่กับปัจจุบันเราก็อย่าลืมให้ความสุขกับตัวเองเนาะ บางคนหลายคนก็จะ มุ่ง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 ก็จะสร้างมุ่งสร้างแต่ฐานะเนาะ จนลืมนึกไปว่า ชีวิตเรามันก็ถอยหลังเข้าไปทุกทีแล้วอะเนาะ เราจะรอให้รางวัลตัวเองในวันที่เรา เดินไม่ไหวอ่ะ อันนี้อันนี้ป้อมฝากให้ให้คิดเลยเนาะ เพราะว่าตอนนี้ป้อมก็อายุห้าสิบสองแล้ว พวกเพื่อนๆก็ หลายคนก็มีโรคภัยไปติดตัวเนาะ เพราะว่า ใช้แรงงานใช้กำลังอย่างหนักเนาะ อืม ป้อมก็ ป้อมก็ใช้ชีวิตแบบนี้ ถึงทำให้ร่างกายป้อมไม่ได้ทรุดโทรมไป ไปเหมือนกับเพื่อนๆนะคะ เพราะว่าป้อมจะให้รางวัลกับตัวเองอยู่ตลอดเวลาเลย รางวัลของป้อมไม่ใช่วัตถุเนาะ รางวัลของป้อมคือความสุข ความสุขที่จะให้คืน รางวัลของป้อมไม่ใช่วัตถุนะ รางวัลของป้อมจะเป็นความสุขที่ได้จากธรรมชาตินี่แหละ เพราะว่าป้อมมีลูก มีลูกยาก ตอนมามีลูกก็คือตอนอายุสี่สิบ สี่สิบกว่าแล้วอะเราก็อยากจะอยู่กับลูกเป็นนานๆ เราก็เลยจำเป็นที่จะต้อง ทำทุกอย่างเพื่อให้ร่างกายแข็งแรงนะคะ นี่พามาดูต้นไม้ฝรั่งดกมาก นอกจาก นอกจาก ผักบุ้งแล้วนะคะ สิ่งที่ป้อมชอบอีกอย่างหนึ่งก็คือต้นใบบัวบกนะคะ อันนี้ก็ นี่เป็นใบบัวบกนะคะ นี่ เนี่ย ไว้กินกับน้ำพริกอร่อยมาก <laughs> แต่ว่า คนที่เป็นเป็นเกาต์เนี่ยก็ไม่แนะนำนะคะ เพราะว่า ใบบัวบกเนี่ยก็จะมียูริกสูงนะคะ ถ้าคนธรรมดา ธรรมดาก็ทานได้ ถ้าใครอยากจะทานของอร่อยๆแบบนี้ได้ ก็ต้องดูแลสุขภาพนะคะ หมั่นไปเช็ค ตรวจสุขภาพนะคะ มาบอกได้เลยโรคภัยเนี่ย ถ้าเราหมั่นตรวจเนี่ย ไม่น่ากลัวเลย เราเราอย่าปล่อยให้มันเกิดอาการหนักแล้วเราแก้ไขไม่ได้นะคะ ป้อมก็ไหนๆ <laughs> พูดถึงเรื่องเรื่องโรคภัยไข้เจ็บก็คือรณรงค์ให้ให้คนไปตรวจสุขภาพนะคะนี่ นี่เขาเรียกว่าใบบัวบกนะคะ เราก็ทานทานเอาไปทานกับน้ำพริกได้นะคะ นี่คือความสุขเล็กๆน้อยๆของป้อมนะคะ เราก็เอามาแชร์เป็นไอเดียเนาะเผื่อทุกคน ไม่ใช่ทุกคนเผื่อบางคนเขาเรียกว่าเผื่อบางคน เผื่อบางคนแบบว่าหลงลืมละเลย เหมือนชีวิตเกิดมาเพื่อหาแต่เงินอะไรอย่างเงี้ย สุดท้ายแล้วหาเงินไปก็ เอาไปรักษาร่างกายนะคะเพราะไม่เคย ไม่เคยดูแลร่างกายเลย ค่ะ อันนี้มาเป็นไอเดียเฉยๆเนาะค่ะเผื่อว่าอา อาจจะทำให้เพื่อนๆพี่น้องบางคนเนาะ กระตุ้นคิด หรือว่าสะกิดใจ เออว่าเออจริงอย่างที่ป้อมพูดเนาะ อย่าใช้ร่างกายหาแต่เงินเนาะ เราต้องดูแลเขาไปด้วยนะคะเพราะว่าร่างกายเนี่ย เวลาที่มันเสื่อมไปแล้วหรือมันเกิดโรคเนี่ยการที่เราจะ เราไม่ป้องกันก่อนเนี่ยเราไปรักษาหรือเราไปซ่อมเนี่ยมันมันค่อนข้างที่จะ ใช้เวลากลับยากนะคะ นี่ป้อมก็มาแชร์ไอเดียเนาะเผื่อว่า เออเออ เห็นว่ามันดีมีประโยชน์นะก็ก็แชร์ไลฟ์ป้อมไปได้นะเพราะว่า อย่างน้อยถ้าเราทำให้ ถ้าลิงก์ของเราทำให้ คนหันมาดูแลตัวเอง ได้หนึ่งหรือสองคนป้อมถือว่าอันนี้ก็คือบุญกุศลอย่างหนึ่งนะให้ ให้คนได้คิดนะคะ เอาสัก มะนาวจากสวนเรานะคะ ไม่สวยแต่ปลอดภัยนะคะเห็นไหม <laughs> ของฝากจากสวน อันนี้ก็คือแสง แสงแดดตอนเช้านะคะเป็นแสงแดดที่ อุดมไปด้วยวิตามินนะคะ เช้าก็จะมีนกบิน อากาศดีมากๆเลยค่ะ เราพาไปเดินออกกำลังกายชิวๆนะคะ เห็นไหมอันนี้ภาพโดยรวมนะคะหาหายใจลึกๆนะคะสูดอากาศสดชื่นไปกับป้อมนะคะ อันนี้วันนี้ป้อมเอาบรรยากาศ ที่สดชื่น ส่งตรงมาจากธัญบุรีนะคะ ของฝากเช้าวันหยุดวันอาทิตย์ แค่เราก้าวขานั่นก็คือเราได้ เสพยาอายุวัฒนะแล้วนะคะ การเดินเป็นการออกกำลังกายที่ง่ายแล้วก็ประหยัดสุดแล้วก็ปลอดภัยที่สุดนะคะ ป้อมก็แนะนำเนาะเช้า เดินต่อเนื่องสักสามสิบนาทีเนี่ยเป็น เป็นเซตที่แบบว่ายอดเยี่ยมที่สุดเลยนะคะ วันนี้ที่ป้อมตั้งใจนำมาฝากก็คือหนึ่ง อ่าเป็นตัวอย่างให้คนเจน GenX ที่เหมือนป้อมนะที่เจนเดียวกันเนาะ ก็ อยากให้ จัดเวลาพาร่างกายไปสูดอากาศหรือว่าบรรยากาศที่ดีๆบ้างนะคะ ก็อย่าหักโหมทำแต่งานนะคะเพราะว่า ร่างกายสำคัญเนาะร่างกายเรามีร่างกายเดียวเนาะ ป้องกันหรือชะลอหรือบำรุงให้มัน เสื่อมช้าที่สุดเนี่ย ดีแล้วดีที่สุดเลยเพราะว่าการที่เราแข็งแรงเนี่ย เราไม่ต้องเป็นภาระใครให้ใครต้องมาดูแลเราเนาะป้อมเชื่อว่าคนรุ่นป้อมเนี่ยก็คงคิดไม่ต่างกันหรอกว่า เราไม่อยากเป็นภาระใครเนาะเพราะฉะนั้นแนะนำเลยว่าการดูแลตัวเองเนี่ย เป็นยาอายุวัฒนะนะคะ แล้วเราอยากได้มี อายุที่ยืนยาวนะคะแล้วก็ ไม่ไปเป็นภาระคนอื่นก็ ชวนออกกำลังกายกันนะคะ โอเค เดี๋ยวป้อมจะไปเก็บ บุ้งแล้วป้อมจะไปเก็บผักบุ้งแล้ว เดี๋ยวเรามายืนรับ แดด ช่วงเช้านะคะวันนี้มาแบบ เขาเรียกว่าเรียวเลยสดๆเลยนะคะ โอเคค่ะอยากให้ทุกคนมีสุขภาพดีด้วยกันนะคะยังไงก็ เดินออกกำลังกายออกกำลังกายคิดดีจิตใจดีมันก็จะเป็นแรงดึงดูดให้สิ่งแวดล้อมให้เรามีสิ่งแวดล้อมที่ดีนะคะ แล้วมีโอกาสก็ได้พบกันนะคะสวัสดีค่ะถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะก็อยากให้แชร์แล้วก็ เป็นกำลังใจให้กับทุกคนที่อยากมีสุขภาพดีนะคะ สวัสดีค่ะคุณป้อมปริชาตินะคะของฝากจากธัญบุรีค่ะ